นี่ สรุปเมาแล้วปากพล่อย ก็เลยไม่ได้กันเหรอ
พี่ดีน
แล้วทำอย่างนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ ใครเป็นคนบอกอะ
อืม
แม่เอง เอาก็ท่านชอบอะไรอ่ะ ถ้าเราอยากจะถอนคำพูดอ่ะ ก็ให้เราถวายสิ่งที่ท่านชอบ แล้วเราก็ถอนคำพูดเอาไง
มันได้จริงใช่ไหมแม่
มันก็ต้องลองได้กันไงล่ะมันถึงจะรู้
งั้นลองเลยไหม
โอ้ย
ลองมาแยกแยกก่อน เห็นเด็กไหม
หยอกแม่เองนะ
สวยเนาะ
อ่ะลูกเอง ชอบลูก
ชอบลูกเสียลูก
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ลูกขออนุญาตถอนคำพูดที่ลูกได้พูดพล่อยๆ โดยขาดสติ วันนี้ลูกได้เจอคนที่ลูกรัก และทำให้ลูกรู้จักรักตัวเอง ขอให้ท่านปลดล็อกคำพูดพล่อยๆ และอนุญาตให้พวกเรารักกันด้วยนะคะ
จริงเจ้าค่ะ ขออนุญาตให้ลูกทั้งสอง ได้กันทีด้วยเถิด สาธุ และลูกสัญญาว่า ลูกจะรักเขา เหมือนกับที่ลูกรักตัวเอง
ลุก สาธุ ช่วยอนุญาตให้เด็กสองคนเขาได้กันให้สมกับความรักที่เขามีให้กันด้วยเถิด สาธุเจ้าค่ะ สาธุหรือยัง
สาธุแล้วค่ะ